อบถามในส่วนประเด็นอื่นด้วย แต่ในคลิปนี้จะเห็นว่าตัวเขาเองเป็นคนถีบน้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์นะครับ แล้วก็ส่วนผู้หญิงน้องตัวเล็กๆเนี่ยเด็กตัวเล็กนี่นั่นคือลูกสาวของภรรยาของเมลัยนะครับที่ว่าตบหัว ส่วนเจ้าเมลัยเนี่ยอันนั้นเป็นกรณีถีบนะ ก็จะมี2คลิปที่เราเรียกมาสอบทั้ง2ส่วนในส่วนของ TikTok นะอันนี้เราดูในเรื่อง TikTok 2คลิปที่คนตามค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของ TikTok แล้วก็เรื่องต่างๆเนี่ยเราก็จะเรียกมาสอบเพิ่มเติมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมในช่วงบ่ายนี้อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งกำลังเดินทางมาถึงในช่วงบ่ายโมงนะครับ ท่านมีอะไรสอบถามได้ครับ
จากการสอบถามเขาค่ะเขาให้ข้อมูลยังไงบ้าง
เขาก็ร่วมกันนะครับคือว่าวันที่เมลายช็อปเนี่ยนะครับเอาคลิปแรกก่อนนะคลิปแรกที่เมลายช็อปเนี่ยน้องแบงค์นะเขาอยากจะทำคอนเทนต์อันนี้คำกล่าวอ้างของ คนที่มาสอบเป็นพยานนะเป็นพยานว่าน้องแบงค์เนี่ยอยากจะได้มีคอนเทนต์นะครับว่าอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ให้ลูกสาวของแฟนทำท่าเหมือนกับหัวนะครับแล้วตัวเองก็ถีบตรงนี้เขาบอกแบงค์เขาอยากได้คอนเทนต์ให้คนติดตามแล้วก็ได้ค่า เขาเรียกค่าตอบแทนประมาณ 2,000 บาท ในคลิปนั้นนะครับในคลิปนั้นส่วนกรณีที่ต่อยกันแล้วตกน้ำเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณ ทาง เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ใกล้ๆกับคลอง 5ของปทุมใกล้ๆกับช็อปของเขาครับเพราะช็อปของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ คลอง 5ปทุมธานีครับ ใน2คลิปนี้ที่เป็นประเด็นในการเรียกมาสอบวันนี้นะ สอบเพิ่มเติมวันนี้ด้วยนะครับ
มันอยู่ที่แต่ละคนอินฟูแต่ละคนที่ว่าจะทำแล้วครับว่าจะตั้งใจทำแบบไหนมากกว่า
ใช่
ก็สื่อออกไปอินฟูทุกคนก็น่าจะลดลง
ครับ
มากแล้วครับเพราะว่าที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวบุคคลแล้วว่าใครจะทำยังไงแค่นั้นเอง
ถามนิดนึงคิดยังไงกับคำว่าคอนเทนต์ขยะที่หลายคนพูดถึง
คิดยังไงก็ในเมื่อเขามอบให้ว่าขยะก็ต้องขยะครับก็ต้องลดลงเราก็ต้องเปลี่ยนจากขยะเป็นอย่างอื่นแล้วครับตอนนี้
รู้สึกว่าเราคิดว่ามันเป็นขยะ
ถ้ามัน ตอบไม่ได้ครับมันก็ต้องขยะครับ
อืม เขามอบให้มาแล้วอะเขาเป็นคนตั้งชื่อว่าคอนเทนต์ขยะก็ต้องตามตรงนั้น
ในเมื่อเขามอบให้เราเราก็ต้อง ใช่ครับเราจะเปลี่ยนไม่ได้
ถ้าสังคมไม่มอบชิ้นนี้ให้เราก็ไม่ได้มอง
ไม่ได้มองนะครับไม่ได้ไม่ใช่พี่ไม่ได้มองนะอยู่แล้ว
ไม่ได้มองอยู่แล้วครับ เหตุมันไม่ได้เกิดจาก
ใช่
ตรงนั้นอยู่แล้วพอมันมาถึงวันนี้มันมีเหตุแล้ว
ไม่ใช่ว่าสังคมมอบให้ ครับ มันมีเหตุเลยครับเราก็ต้องยอมรับตรงนี้
เราก็ต้องยอมรับตรงนั้น แล้วก็แก้ไขต่อไป
ครับผม ใช่ครับ
แล้วมันจะมีคำหนึ่งครับที่เขาใช้คำว่าคอนเทนต์ตลาดล่างอันนี้พวกพี่ได้ยินแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยอมรับครับก็ผมอยู่ได้ก็เพราะพวกตลาดล่างเนี่ยครับ
ว่าเขาไม่ได้หรอกครับเขาจะว่าอะไรเขาจะพูดยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขาจะตั้งฉายาอะไรให้เราก็ต้องรับครับ